วันนี้เป็นเช้าวันที่เท่าไหร่ที่เจ็ด วันที่เจ็ดเดือนหนึ่งปีห้าห้านะครับ เป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่เราอยู่บนนี้ ไม่ใช่วันสุดท้ายสิ เป็นวันที่เราจะลงลงเขา นะครับ
มาร์คอันชวบชวบด้วย
ทุกคนก็รู้สึก ไม่อยากลงกันสักเท่าไหร่ เนื่องด้วยว่า ทางเดินมันยาวไกล
และสาวขึ้นเยอะครับ
วันนี้รู้สึกสาวจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เต็นท์ รอบๆมีเต็นท์เพิ่มขึ้น
รอบข้างมีแต่สาวครับ ยังไม่อยากกลับครับ
เดี๋ยวไปถามความรู้สึกของไกด์เราบ้างครับว่า สามวันที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ สามวันที่ผ่านมาก็ ก็ดีครับ พาเพื่อนไปวอร์มสองสามรอบ ไม่มากสักเท่าไหร่ครับ ขาก็ปวดครับ นิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับ ปีหน้ามาใหม่ครับ <laughs> ไปที่ใหม่เลยครับ ครับขอบคุณครับ
เคยเพ้อลำพัน ฉันรักเธอ ฉันหัวใจไม่มีใครมาเทียบเปรียบรักเราเล่น เป็นรักรอง ความรักเราได้
แก้แน่นเลย
หักกลางใจ มีแต่เพียงสิ่ง เธอนั้นใจในเรื่องรักรักรัก รักรัก ชัวชัว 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 ชัว
มันจะด่ากูไหม
เดี๋ยว ต่อไปเราจะไปกินข้าวเป็นมื้อสุดท้ายและอาบน้ำเป็นครั้งสุดท้ายบนภูกระดึงนี้นะครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
เราจะลงไปแล้วระยะทางก็เท่าเดิม
อาบน้ำอีกหลายครั้งแล้วนะมึงเนี่ย
แล้ว
ซึ่งคิดว่าการลงมันจะยากกว่าการขึ้นนะครับ เพราะว่า
แล้วตกลงตรงนี้เป็นภูกระดึงไหมครับเนี่ย
ตกลงเราถึงภูกระดึงยัง
ไม่รู้เหมือนกัน
ตึกโป๊ะ
ขอนแก่นไปทางไหนครับ
ตกลงเราจะกลับขอนแก่นจริงเหรอ ตกลงเราจะไปจริงไหมเนี่ยภูกระดึงเนี่ย
กูรักเมย์ ใครเคยเพ้อรำพัน ฉันรักเธอ สุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบ เปรียบรักเราเล่น เป็นรักลอง อีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมันฉันนั่นเองอยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเราต้องมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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 ชวบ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 โอ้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 ชวบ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 โอ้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 ฟังเพลงรักดังก้องห้องหัวใจ ให้คลึ้มรักไม่มีใครมาเทียบ
ตอนนี้ เวลาเก้านาฬิกานะครับของวันสุดท้าย ตอนนี้ทุกคนกำลังเก็บสัมภาระเก็บเต็นท์
เก็บของสีเมียครับ
ของตัวเอง
เก็บของสีเมียสีเมีย
เก็บของสีเมีย
พวกเราสี่เมียบ้านแล้ว
สีเมียแล้วสีเมียแล้วเข้าใจบ่สีเมีย
เป็นหาสี่เมียแล้ว
เก็บของสีเมีย
เฮ้ยกูขอขี้ก่อนได้ไหมนี่
เอา เอา เอาเอาเอา
เอาเอา เอา
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ
จากขวัญใจให้ฉันเรียกเธอว่าที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเราต้องมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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 ชวบชวบ
ฮะ
เอาแม่
ตอนนี้ เป็นวันสุดท้ายนะครับเรากำลังจะลงไปข้างล่างกันแล้วนะครับ
ไอ้เราบักขี้ไข่ไม่เราบักขี้ไข่
ครับผม
เราจะได้อำลาจากอุทยานภูกระดึง
ไข่น้ำลูก
ใจเย็นนะต่อเด้อ
แล้วนะครับที่รักของพวกเรา
สู้ครับ
เห็นกูบ่เห็นกูบ่เห็นเห็นเห็นกูพร้อมเห็นกูพร้อมโอ้ยโคตรแม่มึงมันคิว
อุทยานภูกระดึงนี้คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับ
ครับน้ำตกกับว่ามีน้ำครับอย่ามาครับ
สถานที่ทางธรรมชาติ เราควรช่วยกันคนที่มาเที่ยวควรช่วยกันรักษาธรรมชาติไว้นะครับ มีขยะก็ควรเก็บช่วยกันนะครับ
ครับ
ไม่ควรไปทำลายมันนะครับเพื่อให้
แต่เว้นเมฆกับบังครับ
รุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็นได้ท่องเที่ยวกันต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เราได้กลับกันแล้ว
เฮ้ยไปไงเว้ย
ตามเส้นทางเดิม
เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ คู่ขันบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพฤกษ์พนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ประสมเสียงเพลงพฤกษา ที่มาของเสียงดนตรี
ปูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึกและการห่วงหาอาทร ตอนนี้เรา สิ้
เงาไม้ไม่เหมือนก่อน ชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหงระเหิน ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจน อย่างไหนที่คนชอบกัน
มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธารนะมาจากป่าสู่เมืองจากเขาทะมึนหล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอนกรีต
อย่างนี้เราจึงมาร้องเพลงร่วมร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสิวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำ
ซึ่ง ตอนนี้เวลา ห้าโมงเช้านะครับ ตั้งแต่หลังแปมาจนถึง จุดนี้นะครับ จุดที่ขึ้นมา เป็นจุดแรกนะครับ
ตรงนี้ก็หลังแป
มีเมฆ ได้มีหมอกหนา หนาถึงหนาจัดมากนะครับ เราไม่รู้ว่าเราจะ มองเห็นเส้นทางในการไต่ลงไปหรือไม่นะครับ
ไต่ลงไปเลยติ
ต้องไต่ลงไปนะครับ
เดินบ่ได้ติ
มันชันมาก เราต้องมาวัดดวงกันดูครับว่าจะปลอดภัยลงไปไหม เราต้องเดินตามลูกหาบลงไป
คนหากินสัตว์หากินเราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งาม
คนงดงามงามน้ำใจไหลเป็นสายทานสุดชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า
ความสมดุล คือคุณตามธรรมชาติ ดินน้ำลมฟ้าอากาศ เติมวาดชุบชีวิตชน หมู่ไม้พัน อยู่กันมาหลายชั่วคน ให้ใบให้ดอกให้ผล ให้คนได้ผลประโยชน์
กูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหาท ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน ชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหงระเหือ
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจความร่ำรวย
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงปราการด่านสุดท้ายของภูกระดึงก็คือ ซัมแฮกแล้วนะครับ ซึ่ง เพียงอีกหนึ่งกิโลเมตรก็จะลงสู่พื้นดินระดับปกติแล้วนะครับ ในที่สุดก็มาถึงสักทีครับลงกัน
ชอบกัน
ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธาร มาจากป่าสู่เมืองจากเขาทะมึนหล่อเลี้ยงผู้คน
คนหากินสัตว์หากิน
เราไม่เบียดเบียน
ในที่สุดนะครับหลังจากเราเดินทางกันลงมาจากภูกระดึง ตอนนี้เวลาบ่ายสามครึ่ง รวมระยะเวลาที่เดินจากข้างบน
บ่ายหนึ่ง
อ๋อบ่ายหนึ่งครึ่งครับ ออกตัวตั้งแต่สิบโมงใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วโมงในการลงมานะครับ ตอนนี้ถึงพื้นข้างล่างสักทีต่อไปเราจะไปพบเพื่อนที่มาถึงก่อนแล้วนะครับว่าเราลงมาเป็นชุดสุดท้าย
คนหากิน
สัตว์ก็หากิน
ต้นไม้งาม
คนก็งดงาม
ใจ
นี่
มันกำลังตั้งการอยู่
ตอนนี้เราทุกคนนะครับหลังจากซื้อของฝาก
เนี่ยครับฆาตกรแตนตาย
ฆาตกรฆาตกรขอนแก่น
ฆาตกรไอ้ซอกกล้าว
ฆาตกรแดกยางลบ
ไอตัวเหยียบตะกแตน
ให้พิธีกรเขา
แห่งนี้
พูดหน่อย
กันจริงๆสักทีนะครับ หวังว่า
ขี่ไก่
คราวหน้าเราคงจะได้มาใหม่กันนะครับ เพราะฉะนั้นทริปนี้ของเราเที่ยวภูกระดึงทริปนี้จึงจบ
ยังไม่จบเพียงเท่านี้
เพียงเท่านี้
ยังไม่จบครับนั่งรถไปบขสอีกครับ
มะขาม
ยังไม่จบ
แซ่บครับ
เดี๋ยวมันต้องจบสอง part มันแบ็คกิ้งดอ
เฮ้ยนี่มันภูกระดึงหรือเปล่าเนี่ย
จบ part แรกให้แล้ว
จบที่ร้านชุมแพ
แล้วไปจบ part สองอยู่ที่นู่นเลย
น้ำน้ำใจไหลเป็นสายทาง ชีวิตคือฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้
มีสัตว์ป่า